สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้า ยู เอ็น เผย พม่าเป็นแหล่งฝิ่นรายใหญ่ที่สุดของโลก สื่อนอกรายงานว่า ยู เอ็น เผยพม่าเป็นแหล่งฝิ่นรายใหญ่สุดของโลกเนื่องจากมีความไม่มั่นคงในประเทศและการเพาะปลูกในอัฟกานิสถานที่ลดลง การเพาะปลูกฝิ่นในอัฟกานิสถานลดลงถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากการห้ามยาเสพติดโดยกลุ่มตาลิบันในปี สองพันยี่สิบสอง ส่งผลให้อุปทานทั่วโลกเปลี่ยนไปอย่างพม่า ซึ่งความไม่มั่นคงทางการเมือง สังคมและเศรษฐกิจ เกิดจากการรัฐประหารในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ผลักดันให้หลายคนหันมาทำไร่ฝิ่น ตอนนี้เกษตรกรพม่ามีรายได้เพิ่มขึ้นประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากการปลูกฝิ่น เนื่องจากราคาเฉลี่ยของฝิ่นอยู่ที่ ประมาณ สามร้อยห้าสิบห้า ดอลลาร์ต่อกิโลกรัม และพื้นที่เพาะปลูกเพิ่มขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบเป็นรายปีจาก สี่หมื่นหนึ่งร้อย เป็น สี่หมื่นเจ็ดพัน เฮกตาร์ ช่วยเพิ่มศักยภาพผลผลิตให้กับฝิ่นระดับสูงสุดนับตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง ผู้แทนระดับภูมิภาค เจรามี ดักลาส ของ ยู เอ็น กล่าวว่า ความหยุดชะงักทางเศรษฐกิจ ความมั่นคง และธรรมาภิบาลที่เกิดขึ้นภายหลังการยึดอำนาจของทหารในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบเอ็ด ยังคงผลักดันเกษตรกรในพื้นที่ห่างไกลให้หันมาสนใจฝิ่นเพื่อหาเลี้ยงชีพและพื้นที่ปลูกฝิ่นขยายตัวมากที่สุด ในพื้นที่ชายแดนของพม่าอยู่ที่ทางตอนเหนือของรัฐฉาน รองลงมาคือรัฐชินและคะชิน เนื่องจากผลผลิตเพิ่มขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบสองจุดเก้า กิโลกรัมต่อเฮกตาร์ เนื่องจากแนวทางปฏิบัติทางการเกษตรที่ซับซ้อนมากขึ้น และการต่อสู้ที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ระหว่างทหารเมียนมาและกลุ่มติดอาวุธ ชนกลุ่มน้อย มีแนวโน้มที่จะเร่งการขยายตัวของการปลูกฝิ่น ความคืบหน้าล่าสุด เศรษฐกิจพม่าส่อทรุดหนัก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานพม่าบุกไทย รณรงค์ลูกจ้างข้ามชาติในไทย ส่งเงินกลับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หลายฝ่ายรุมวิจารณ์ไม่ช่วยเหลือแล้ว อย่างรีดไถถึงขนาดสอนวิธีโอนเงิน สำนักข่าว ชาญ รายงานเมื่อ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่า จากกรณีที่นาย อูมินน่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานของพม่า และคณะได้เดินทางมาเยือนประเทศไทยและได้พบปะกับหลายกลุ่มที่ให้ความคุ้มครองแรงงานข้ามชาติจากพม่าในไทย รวมถึงเยี่ยมแรงงานจากพม่า เมื่อ เจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาในระหว่างพบปะหารือกัน ทางนายอูมินน่อง ได้กล่าวเรียกร้องให้แรงงานข้ามชาติจากพม่า ส่งเงินกลับประเทศ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือน ขณะที่เรื่องนี้กำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของกลุ่มแรงงานข้ามชาติในไทย โดยรายงานมองว่า รัฐบาลพม่าภายใต้ทหารไม่เพียงแต่บริหารเศรษฐกิจได้ย่ำแย่หลังจากยึดอำนาจจนทำให้คนในประเทศลำบากเดือดร้อนแล้วยังกำลังรีดไถทำให้แรงงานนอกประเทศได้รับความเดือดร้อนอีกด้วยนักเคลื่อนไหวรายหนึ่งที่ทำงานให้กับกลุ่มคุ้มครองแรงงานข้ามชาติกล่าวว่า นโยบายให้แรงงานข้ามชาติส่งเงินกลับประเทศ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้น เป็นนโยบายที่ทำร้ายแรงงานเนื่องจากแรงงานข้ามชาติมีค่าใช้จ่ายจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นรายจ่ายค่าบัตรเอกสารค่ากินค่าอยู่แม้แต่น้ำดื่มยังต้องซื้อกินนอกจากทางการพม่าจะไม่ดูแลคนในประเทศให้ดีแล้วยังมาเรียกเก็บเงินจากแรงงานที่อยู่ในต่างประเทศพวกเขาไม่เห็นใจว่าแรงงานเหน็ดเหนื่อยหรือลำบากแค่ไหนในประเทศอื่นโดยไม่ให้ความช่วยเหลือใดๆเรา เราจึงไม่เห็นด้วยกับนโยบายดังกล่าวเขากล่าวนายอูโมโจนักเคลื่อนไหวจากกลุ่มคุ้มครองแรงงานอีกรายหนึ่งยังเปิดเผยอีกว่าก่อนหน้านี้ทางการพม่าเผยแพร่คำประกาศข่มขู่ให้แรงงานต้องส่งเงินกลับประเทศซึ่งเผยแพร่ผ่านทางสถานีโทรทัศน์และตอนนี้ใช้ข้ออ้างว่ามาเยี่ยมเยียนแรงงานข้ามชาติแต่ก็มีวัตถุประสงค์เพื่อมาเกลี้ยกล่อมให้แรงงานส่งเงินกลับบ้านเพราะพบว่าระหว่างลงพื้นที่เยี่ยมแรงงานยังสอนวิธีการโอนเงินให้กับแรงงานด้วย ความคืบหน้ากองทัพพม่ายังคงสูญเสียหนักกลุ่มกองกำลังชาติพันธุ์เร่งเกณฑ์ทหาร สำนักข่าวอิราวดีรายงานว่ากองทัพพม่ายังคงสูญเสียฐานที่มั่นทางทหารหลายแห่งในรัฐฉานรัฐอาระกันรัฐยะไข่เขตมันดาเลเขตมะกวยเขตสกายและเขตตะนาวศรีอย่างต่อเนื่องในช่วงสามวันที่ผ่านมาโดยหลายพื้นที่ทั่วประเทศยังคงมีการสู้รบกันดุเดือด ความคืบหน้าในภาคเหนือของรัฐฉานนั้นฝ่ายต่อต้านนำโดยกองกำลังปะล่อง ที เอ็น แอล เอ สามารถยึดฐานที่มั่นของทัพพม่าลาจีตั้งอยู่ในเมืองหลงเขตเมืองจ๊อกเม ทางเหนือของรัฐฉานนอกจากนี้ยังสามารถยึดฐานทัพพม่าอีกแห่งหนึ่งในเมืองม่านตงทางเหนือรัฐฉานเช่นเดียวกันในขณะเดียวกันทางฝ่ายของ ที เอ็น แอล เอ ยังคงเปิดฉากโจมตีกองทัพพม่าในเมืองน้ำคำและเมืองก๊วยข่ายโดยกองทัพพม่าตอบโต้ด้วยการโจมตีทางอากาศอย่างหนักมีชาวบ้านได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตส่วนความเคลื่อนไหวในเขตว้านั้นกองทัพว้าประกาศให้ผู้ลี้ภัยที่อพยพมาจากพื้นที่อื่นๆและเข้ามาพักพิงในเขตว้าให้รายงานตัวและทำบัตรประชาชน ยังสถานีตำรวจรวมทั้งให้ลงทะเบียนรถยนต์และรถจักรยานยนต์ที่นำมาด้วยเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย อีกด้านหนึ่งสื่อไทยใหญ่ไทยใหญ่ทีวีออนไลน์ได้รายงานว่ากองกำลังโกก้างหรือ เอ็ม เอ็น ดี เอ เอ ได้จับกุมเยาวชนที่เป็นชาวไทยใหญ่ว้าและชาวคชินซึ่งเป็นผู้ลี้ภัยสงครามจำนวนเจ็ดคนอายุระหว่าง สิบเจ็ดถึงยี่สิบเจ็ด ปีไปเป็นทหารในกองทัพจนถึงขณะนี้ยังไม่ทราบชะตากรรม มีรายงานว่ากองทัพโกก้างได้ออกประกาศว่าประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ควบคุมของตนจะต้องเป็นทหารทุกครอบครัวคนละหนึ่งคน โดยครอบครัวไหนมีสมาชิกครอบครัวห้าคนจะต้องเป็นทหารสามคน ทั้งเพศหญิงและเพศชายอายุ สิบห้าถึงห้าสิบ ปีหากครอบครัวไหนไม่สามารถส่งบุตรเข้ามากองทัพได้ผู้ปกครองจะต้องเป็นทหารแทนโดยกำชับต้องรายงานสมาชิกในครอบครัวทั้งหมดให้ตรงกับข้อมูลจริงหากสถานการณ์เข้าสู่สภาวะปกติแล้วและพบว่าครอบครัวไหนไม่ช่วยเหลือกองทัพจะถูกดำเนินคดีเอาผิด เกี่ยวกับการเกณฑ์ทหารในรัฐฉานนั้นไม่เฉพาะแต่ในเขตควบคุมของกองกำลังโกก้างเท่านั้นแต่ยังครอบคลุมมาถึงเมืองแสนหวีเมืองจีและเมืองโกดข่ายด้วย เอ็น ยู จี โวทัพพม่าใกล้ล่มสลายตัดมาดอประกาศไม่เอาผิดทหารที่ไม่แจ้งลาสำนักข่าวมิชิมารายงานว่านางซินมาอองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติหรือ เอ็น ยู จี ซึ่งจัดตั้งโดยฝ่ายสนับสนุนประชาธิปไตยได้ให้สัมภาษณ์กับนิตยสารนิเคอิเอเชียแมกกาซีนที่กรุงโตเกียวว่ากองทัพพม่ากำลังล่มสลายเพราะเผชิญกับกลุ่มติดอาวุธต่อต้านรอบด้านอย่างที่ไม่เคยเผชิญมาก่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของ เอ็น ยู จี กล่าวตอนหนึ่งด้วยว่าขณะนี้ขวัญกำลังใจของทหารพม่าอยู่ในระดับต่ำที่สุดในประวัติศาสตร์เพราะสูญเสียเหตุผลที่จะบริหารปกครองนอกจากนี้มีทหารพม่าหนีทัพมาร่วมกับ เอ็น ยู จี เป็นจำนวนมากและค่ายทหารพม่าส่วนใหญ่ก็พร้อมที่จะยอมวางอาวุธและยอมแพ้โดยเชื่อว่ากองทัพพม่าพร้อมที่จะสลายเองเนื่องจากถูกโจมตีจากฝ่ายต่อต้าน รัฐมนตรีว่าการต่างประเทศของ เอ็น ยู จี กล่าวว่า เอ็น ยู จี มุ่งมั่นที่จะเปลี่ยนกองทัพที่ไม่เป็นมืออาชีพให้เป็นกองทัพที่อุทิศตนเพื่อปกป้องประชาชนและสถาบันซึ่งเป็นส่วนหนึ่ง ของการเปลี่ยนผ่านสู่ระบอบประชาธิปไตยนอกจากนี้รัฐบาล เอ็น ยู จี ไม่ได้ต้องการที่จะยุบกองทัพทั้งหมดแต่ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงกองทัพ โดยต้องการวีรบุรุษและนักปฏิรูปเข้ามาทำงานในกองทัพ โดยความเคลื่อนไหวขั้นต่อไปจากฝ่ายต่อต้านกำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ อย่างไรก็ตามการเจรจาทางการเมืองจะเกิดขึ้นไม่ได้ หากผู้นำกองทัพพม่าไม่ยอมปฏิบัติตามฉันทามติ ห้า ข้อของอาเซียน